พบกับรายการพามือใหม่ไปซื้อบ้านกับส.แสงทองการช่าง สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนอโครงการ COMO BIANCA บางนา จาก areeya Property กันค่ะ บ้านดีไซน์ Minimal Eco Living เรียบง่ายแบบมีสไตล์ ทำเลหัวใจบางนา หนึ่งเดียวที่ใกล้เมกะบางนาที่สุด ศักยภาพโดดเด่นที่สุดในโซนตะวันออกของกรุงเทพ บ้านสวย ราคาคุ้ม ราคาดี ราคาเริ่มต้น 5.39 ล้านบาท มาดูทำเลที่ตั้งโครงการกันค่ะ โครงการ COMO BIANCA บางนา ตั้งอยู่ในอาณาจักรโครงการอาริยาในซอยมหาชัย จุดเด่นในย่านนี้ก็คือเดินทางสะดวกสบาย สามารถเข้าออกได้ถึง 3 เส้นทาง เป็นทำเลฝั่งตะวันออก ที่มีความอุดมสมบูรณ์สูง และถือเป็น New Central Business District ส่วนต่อขยายของตัวเมืองกรุงเทพที่มีความคล่องตัวในการเดินทาง เพราะอยู่ใกล้ทางพิเศษบูรพาวิถี และวงแหวนกาญจนาภิเษกสามารถเดินทางเข้าออกตัวเมืองกรุงเทพได้สะดวก ทั้งยังใกล้แหล่งช้อปปิ้งชั้นนำขนาดใหญ่ อย่างเมกะบางนา อีเกียบางนา ไบเทคบางนา แบงคอกมอลล์ เซ็นทรัลบางนา และมาร์เก็ตวิลเลจสุวรรณภูมิ COMO BIANCA บางนา มีแบบบ้านให้เลือก 2 แบบด้วยกัน ได้แก่ แบบบ้านเดี่ยวและบ้านแฝด มาดูแบบบ้านเดี่ยวกันค่ะ มีขนาดพื้นที่ใช้สอย 162 ตารางเมตร ขนาดที่ดิน 50 ตารางวา ฟังก์ชัน 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องอเนกประสงค์ และ 2 ที่จอดรถค่ะ และแบบบ้านแฝด ขนาดพื้นที่ใช้สอย 162 ตารางเมตร ขนาดที่ดิน 37.5 ตารางวา ฟังก์ชัน 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องอเนกประสงค์ และ 2 ที่จอดรถค่ะสำหรับใครที่เป็นสายมินิมอลกำลังมองหาบ้านเดี่ยวหรือบ้านแฝดในโซนบางนาอยู่ เราขอแนะนำ COMO BIANCA บางนา เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งเลยค่ะหากสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ โทร 1797 หรือ LINE @ariyahome